มากินก๋วยเตี๋ยวกัน อันนี้จะเป็นเส้นหมี่ลูกชิ้น แล้วก็ เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ ใส่พริกวันนี้อยากกินเผ็ดๆใส่อันเนี้ยพริกผัด ตาลิซ่าแบรนด์ลิซ่ายี่ห้อลิซ่า120 กรัม120 กรัม100 บาท นี่ค่ะพริกผัดแบบนี้นะคะโคตรเผ็ดพริกปีศาจเดี๋ยวเราจะใส่สัก เดี๋ยวเช็ดให้แห้งก่อน นี่ ใส่ลงไปพริกปีศาจ อุ้ย โอ้กระเด็นเลย ใส่พริกปีศาจลงไป แม่มาใส่กระปุกนี้มันจะแบบหยิบง่ายกว่า แช่ตู้เย็นไว้ แล้วเราก็จะมาใส่ซอสหอมเจียวพริกคั่วกรอบ ใส่ให้มันหอม นี่ค่ะซอสหอมเจียวพริกคั่วกรอบ240 กรัม120 บาทแล้วก็มี120 กรัม100 บาท เป็น นี่ น้ำมันมะกอกนะดีต่อสุขภาพ healthy นะ นี่ใส่ลงไปให้มัน พริกในน้ำมัน เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ240 กรัม150 บาท แล้วก็อันนี้120 กรัม100 บาท อยากกินเผ็ดๆวันนี้อยากกินเผ็ดๆ เราทำเองเราซื้อเล้งมาต้ม ซื้อเล้งมา10 โล200 โลละ20 บาท เราคิดราคาส่งเราก็ซื้อลูกชิ้นเอ็น หมูมา2 โลโลละ120อันนี้เราใส่ผักชี ซื้อผักชีมาโลหนึ่งแล้วรากมันเนี่ยเอาไปต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว ให้มันหอมแล้วก็ ส่วนใบก็เราก็มาใส่ก๋วยเตี๋ยว ซื้อหมู3 ชั้นมา10 โล1,400แล้วก็ ซื้อมันหมูมา10 โล800แต่ว่าโดนเขาหลอก ขี้เกียจโทรไปด่ามันหยวนหยวนเนี่ย800 บาทเสียหายไป800 บาท มันเอาอันผิดมาให้เรา อร่อยมาก เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหันกล้องให้ดูคนไม่เห็น อร่อยมากนี่ อันนี้ก็คือเล้งไงเล้ง10 โลแล้วต้มแล้วเราก็เอากระดูก ออกไปตั้งเกือบ3 โลเลยนะทิ้งไปเกือบ5 โลแล้ว เนี่ยมันก็แทะแบบนี้ เนี่ยเราก็แทะแบบนี้ อร่อยมาก เล้ง เวลาต้มแล้วก็ใส่รากผักชีลงไปแล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลกรวด ช้อนฟองออกให้หมดแล้วก็ใส่ซอสเนี่ย ใส่ซอสโคตรอร่อยเนี่ยโอ้โหเนี่ยอร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมาก เลอะถ้วยแล้วเหรอ อร่อยมากคุณผู้ชม ถ้ามีสงครามโลกนะแค่มีเครื่องปั่นไฟ เล้ง อร่อยมาก เนี่ยใส่ผลิตภัณฑ์ของแม่ เล้ง10 โล200 บาทลูกชิ้นซื้อมา2 โล240โลละ120ทำก๋วยเตี๋ยวได้เป็น100 ชาม อร่อยมาก เนี่ยเล้งเนี่ย อร่อยอร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก เนี่ยดูเส้นหมี่ เนี่ย มีซอสโคตรอร่อยเนี่ยปรุงอะไรก็อร่อยเลยเนี่ยใส่น้ำก๋วยเตี๋ยว ต้มกับเล้ง อร่อย เนื้อเล้ง อร่อยมาก สะใจ เผ็ดอร่อยอยากกินเผ็ดวันนี้ อร่อยมาก ซื้อลูกชิ้น240ซื้อเล้ง200ซื้อผักชีโลหนึ่งแล้วผักชีแพง100 กว่าบาท600มาต้ม ใส่น้ำตาลกรวดครึ่งโลใส่รากผักชีใส่ซอสโคตรอร่อย ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยเอาตีเป็นซะ 1,000 บาท ทำก๋วยเตี๋ยวได้ต้อง100 ชามตกชามละ10 บาท ว่า น้ำก๋วยเตี๋ยวกระเด็นเข้าตา อร่อยมาก ให้ดูว่ามันน่ากินขนาดไหน อันนี้เป็นเล้ง ต้มจนมันเปื่อย จนเนื้อมันร่อนไง เนี่ยเล้งเนี่ยอร่อยมาก เห็นยังทวีพร แมนพรบอกว่ามีผู้ชายมาทำร้ายร่างกายและค่าเสียหาย ก็ต้องดูว่าเราบาดเจ็บเท่าไหร่ ต้องใบที่หมอตรวจร่างกาย รักษาหายกี่วัน ถ้าเกิน21 วัน เราก็เรียกได้เป็นล้าน แต่ถ้าหากว่ารักษาหาย 2-3 วันอย่างเงี้ยอย่างมากก็เรียกค่าเสียหายได้เป็นแสน เพราะว่าถ้านานมันต้องติดคุกมันกลัวติดคุกมันก็จะจ่ายเราไง น้ำก๋วยเตี๋ยวกระเด็นเข้าตาเมื่อกี้ เดี๋ยวต้อง แล้วน้ำล้างตาหน่อยแล้วก็เอายาหยอดตาใส่ อร่อยมาก ว้า อร่อย ไม่ต้องกลัวเลยนะเขามีสงครามโลกขอให้เรามีเครื่องปั่นไฟ อร่อยมาก เส้นหมี่ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมู น้ำใส โอ้โหอร่อย อร่อยมาก อืม อร่อย
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
อ๋อเหรอ อร่อยมาก เดี๋ยวว่าอิ่มแล้ว เดี๋ยวไปตรงนั้นเพราะว่าจะไปล้างตาเนี่ยพริกเข้าตาน้ำก๋วยเตี๋ยวกระเด็นเข้าตา อร่อยมาก โอ้ยแซ่บ อันนี้น้ำเฉาก๊วย อร่อย เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ อร่อยที่สุดในโลกไม่ต้องไปกินข้างนอกแพง